สวัสดีค่ะ บ้านภูผ้าทอนะคะ จะวันนี้พามานำเสนอซิ่นเข็นสุโขทัยนะคะ เป็นการปั่นไกระหว่างสีส้มอิฐนะคะ กับสีดำนะคะ มองไกลๆเหมือนสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะเป็นการผสมได้สองสีนะคะ ต่อด้วยเชิงจกยกนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ลงตัวเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นการทอนะคะ แบบปั่นไกนะคะ เห็นไหมให้ดูลายชัดๆนะคะ หัวซิ่นสีแดงนะคะ ผืนนี้ราคา 1,650 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ หากสนใจนะคะ คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์แล้วก็ทักข้อความได้เลยนะคะ ราคาถ้าสนใจปูผ้ากาวนะคะ 1,850 บาทส่งฟรีค่ะ ตัวซิ่นนะคะ สวยมากค่ะ ต่อกับเชิงแล้วนะคะ ออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะเป็นการปั่นได้สองสีเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ ลงตัวมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ